สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ เช้านี้ก็มาพบกับมามี้ Oscar เหมือนเช่นเคยนะคะ แต่เช้านี้มามี้ไม่ได้มาอัปเดตราคาข้าวนะทุกคน จะมาดูเรื่องการสร้างเหมืองแร่โปแตชที่จังหวัดอุดรธานีค่ะทุกคนค่ะนะ เรื่องนี้สำคัญมากเลยค่ะทุกคนค่ะ การคัดค้านครั้งนี้ทำให้มามี้ได้ทราบว่าที่ประเทศไทยเรามีการสร้างเหมืองแร่แบบนี้อยู่นะคะ ในปี 2559 ด้วย ที่จังหวัดไหนบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะทุกคน ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้มามี้ด้วยนะ หากคิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ อย่าลืมกดติดตามด้วยค่ะทุกคน มาค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ เมื่อวันที่ 30 มิถุนายน 2565 ค่ะ กลุ่มอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมจังหวัดอุดรธานีออกมาแถลงการณ์ย้ำการคัดค้านการทำเหมืองแร่โปแตชในหลายจังหวัดในภาคอีสานนะคะ โดยระบุว่าในวันที่ชาวอุดรกำลังเร่งทำการเพาะปลูกอยู่ในเรือกสวนไร่นา ท่ามกลางฝนฟ้าที่ไม่แน่นอน ราคาข้าวตกต่ำ ค่าแรงตก ราคาน้ำมันขึ้นทุกวันทุกวัน ค่าครองชีพขึ้นสูง แต่รัฐบาลนำโดยพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และนายสุริยะ จึงรุ่งเรืองกิจ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมได้นั่งประชุมกันในห้องแอร์เย็นฉ่ำค่ะทุกคน ที่ทำเนียบรัฐบาล และมีมติ ครม. ในวันที่ 28 มิถุนายนที่ผ่านมา ออกมาเอื้อประโยชน์ให้บริษัทเอกชนแห่งหนึ่งเข้ามาทำเหมืองแร่โปแตชค่ะทุกคนนะ ซึ่งตลอดระยะเวลา 20 ปี ชาวบ้านในนามกลุ่มอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมอุดรธานี ได้ต่อสู้การคัดค้านการทำเหมืองแร่โปแตชเนี่ย ได้ต่อสู้คัดค้านการทำเหมืองแร่โปแตชเนี่ยนะคะทุกคน ซึ่งเป็นเหมืองใต้ดินเนี่ยที่จะเกิดขึ้นที่มามี้ได้นำเสนอไปเมื่อ 2-3 วันที่แล้ว ทุกคนย้อนไปดูคลิปได้นะคะ โดยมีงานวิจัยทางวิชาการสนับสนุนเหตุผลทางเลือกของการพัฒนา ตลอดจนข้อเสนอเชิงนโยบายในการจัดการทรัพยากรแร่ เรียกร้องตั้งแต่ระดับนายก อบต. ไปจนถึงนายกรัฐมนตรี นอกจากนี้ยังได้ทำการคัดค้านในทุกขั้นตอนการขอประทานบัตรทำเหมือง รัฐบาลก็ไม่ฟังเสียงประชาชน อ้างว่าปุ๋ยแพง ต้องขุดแร่ขึ้นมาขาย แถลงการณ์ยังระบุต่อนะคะว่าปัจจุบันรัฐบาลเนี่ยได้ออกประทานบัตรไปแล้วนะทุกคน มามี้ก็เพิ่งทราบเองวันนี้ค่ะทุกคน ได้มีการอนุญาตประทานบัตรทำเหมืองแร่ไปแล้ว 2 พื้นที่ค่ะทุกคนค่ะ ได้แก่อำเภอบำเหน็จณรงค์ จังหวัดชัยภูมิค่ะนะ เนื้อที่ประมาณ 9,700 ไร่ นี่คือแห่งแรกนะ แห่งที่ 2 อำเภอด่านขุนทด จังหวัดนครราชสีมาหรือโคราชเนี่ยทุกคนค่ะ ในภาคอีสานเราเลยแหละนะ ทั้งสองอันเนี่ย โคราชก็ใกล้ๆภาคกลางหน่อยเนาะ เนื้อที่ 9,000 ไร่ อยากถามว่าตอนเนี้ยปุ๋ยน่ะขายถูกแล้วบ้างหรือยัง ถ้าดูรายการปุ๋ยที่มามีอัปเดตไปจะเห็นว่าราคาปุ๋ยก็แพงเหมือนเดิมนะแพงแพงไปตามสถานการณ์โลกนะทุกคนก็ยังไม่เห็นว่ามันจะถูกเนาะขนาดมีทั้ง2พื้นที่แล้วนะเนี่ย อันนี้มามีก็เพิ่งทราบเดี๋ยวทุกคนพิจารณาตามกันไปเนาะโดยอำเภอด่านขุนทดได้รับอนุญาตให้ทำเหมืองแล้วตั้งแต่ปี 2559 และตอนนี้ชาวบ้านเขาเดือดร้อนนะทุกคนค่ะมามีก็เพิ่งทราบชาวบ้านได้รับความเดือดร้อนอย่างแสนสาหัสซึ่งเป็นผลกระทบจากความเค็มของเกลือที่ปนเปื้อนสู่พื้นที่การเกษตร โดยต้นไม้ตายยืนต้นค่ะทุกคนค่ะบ้านเรือนสิ่งปลูกสร้างเนี่ยถูกกัดกร่อนผุพังปัญหาเหล่านี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาและนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ และอธิบดีกรมอุตสาหกรรมพื้นฐานทำเหมืองแร่เคยลงไปดูนะ และแก้ไขไหม ทุกคนลองดูนะและแก้ไขไหมลองคิดตามนะ ลงไปดู แต่ทุกอย่างก็ยังเหมือนเดิมว่างั้นนะคะทุกคนคะเนาะโครงการแร่โปแตชจังหวัดอุดรเนี่ยที่มามีเคยได้นำเสนอไปทุกคนจำได้ไหมนะพื้นที่เนี่ยนะคะประมาณ 26,400 ไร่เลยนะ นะคะซึ่งถ้าได้รับประทานบัตรเนี่ยอายุการทำเหมืองเนี่ยก็จะอยู่ที่25 ปีเนาะนะทุกคนเนาะ เขาก็เลยว่าเนี่ยก็เป็นการเอื้อต่อนายทุนหรือเปล่าปัญหากระทบต่อสิ่งแวดล้อมต่างๆเนี่ยก็ไม่ได้ถูกจัดการอย่างจริงจังนะกลุ่มคัดค้านเนี่ยก็เลยนะมีความเป็นห่วง เป็นใยชาวจังหวัดอุดรธานีนะคะทุกคนยังไงเราก็นะคะ นะเอาใจช่วยทุกคนเอาใจช่วย ก็กลัวว่าสิ่งแบบนี้จะเกิดขึ้นที่จังหวัดอุดรอีกประมาณนี้นะคะเพราะสุดท้ายแล้วปุ๋ยก็ไม่ได้ขายราคาถูกนะยังไงทุกคนก็ติดตามสถานการณ์ต่อไปเนาะวันนี้มามีได้นำเสนอจบลงไปแล้วนะคะทุกคนค่ะมามีต้องขอขอบคุณนะคะข้อมูลดีๆนี้จากสำนักข่าวชายขอบนะคะ transbordernews.in.th นะคะต้องขอขอบคุณอย่างสูงเนาะทุกคน นะคะก็ติดตามข่าวไปเรื่อยๆเนาะทุกคนเนาะมีความคิดเห็นยังไงทุกคนร่วมกันคอมเมนต์ร่วมกันแชร์แบ่งปันได้นะคะทุกคนเนาะแล้วพบกันใหม่ที่คลิปหน้าค่ะทุกคนสำหรับวันนี้ขอบพระคุณมากค่ะบ๊ายบาย